สำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นการสอนวิธีการดูครับ ว่านักศึกษาจองไปแล้วครับวันไหนบ้างนะครับ คุณก็เข้าตามวันเวลาดังกล่าวที่คุณจองครับ วิธีการดูนะครับดูอย่างไรครับ คุณจะสังเกตเห็นว่านะครับตอนที่นักศึกษาเข้าสู่ระบบจองคิวครับใส่ username ใส่ password แล้วครับ จะมีเมนูนะครับอยู่ด้านบนด้วยกันทั้งหมด3เมนูด้วยกันก็คือประกอบไปด้วย เมนู Dashboard My Account แล้วก็เมนู Schedule นะครับ การที่นักศึกษานะครับจะไปดูนะครับ ว่าตนเองจองวันไหนบ้างก็อยู่ในส่วนของเมนู Schedule นะครับ ให้คลิกไปที่ Schedule เดี๋ยวผมขอย่อขยายนิดนึงนะครับเพื่อให้หน้าจอเหมือนกับโทรศัพท์มือถือ อันนี้ครับตัวอย่างนะครับจะหน้าตาคล้ายกับโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ หน้าตาจองคิวจะเป็นแบบนี้นะครับ เมนูนะครับจะถูกซ่อนนะครับถ้าอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะจะมีขีด3ขีดนะครับอยู่ด้านหลังตรงมุมขวานะครับ ให้คลิก ขีด3ขีดขึ้นมานะครับ เมนูก็จะโผล่ขึ้นมา ให้เลือกในส่วนของ Schedule การดูครับมีด้วยกัน2แบบนะครับ แบบที่1แบบปฏิทินนะครับ ถ้าดูในลักษณะของปฏิทินก็เลือกคำว่า My Calendar นะครับ ปฏิทินของฉันนะครับ ข้อมูลนะครับจะปรากฏเป็นปฏิทินนะครับคุณก็ คลิกเลือกปฏิทินเดือนกรกฎานะครับเพราะว่าห้อง CAL เริ่มเปิดเดือนกรกฎานะครับคุณก็จะเห็นนะครับ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ ว่าจะเป็นวันที่นะครับที่ผมจองไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้านักศึกษาครับเอาเมาส์ไปชี้นะครับ จะปรากฏรายละเอียดนะครับว่าคุณจองวันไหน ช่วงเวลาไหนครับคุณก็เข้า ตามวันเวลาดังกล่าวนะครับ นะครับวันที่17ผมจองห้อง CAL 2ครับสีเขียว เวลา 11 โมง ถึงเที่ยงนะครับ ส่วนวันที่18นะครับ ผมจองห้อง CAL 1ช่วงเวลา 9 โมงถึง 10 โมงนะครับ แล้วก็จะมีวันที่31นะครับคุณก็ เข้าตามวันเวลาดังกล่าว ถัดมาครับการดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าไม่อยากดูในลักษณะของปฏิทินนะครับ อยากดูภาพรวมทั้งหมดเลยครับ ก็คลิกแถบเมนูครับ ขีด3ขีด แล้วก็ Schedule นะครับ เลือกคำว่า Search Reservation นะครับ อันล่างสุด สิ่งที่จะต้องทำนะครับลำดับแรกก็คือ Begin นะครับ ตรงนี้ครับ เลือกวันเริ่มต้นของระบบห้อง CAL ครับ ก็คือวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับ ช่อง N นะครับ วันสิ้นสุดของระบบห้อง CAL ครับที่เราเปิดให้คุณจองนะครับ ก็คือวันที่ 23 สิงหาคม เมื่อเลือก 2 ช่องนี้แล้วนะครับ กดสีเขียวคำว่า Search Reservation เนี่ยครับ ด้านล่างก็จะปรากฏรายละเอียดการจองนะครับ ในตัวอย่างผมจองมาแล้วทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันก็จะปรากฏข้อมูลนะครับ รีซอร์สห้องต่างๆนะครับ จองห้องไหนก็เข้าฝึกที่ห้องนั้นนะครับ ช่วงเวลาก็สามารถดูได้นะครับ แล้วก็จะปรากฏ create นะครับ create ก็คือวันที่ที่นักศึกษาครับทำการจองครับ โปรแกรมจะบันทึกทั้งหมดเลยนะครับ วันที่ช่วงเวลาคุณจองกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยครับทำในระบบ คุณก็เข้าตามเวลาดังกล่าวสำหรับคลิปนี้ครับ จบเพียงเท่านี้